สวัสดีครับ ทักทายน้องๆนะครับ สิบโมงพอดีเลย สิบโมงเช้า วัน วันนี้วันอะไรวันพฤหัส วันพฤหัส ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ผม อ่า กำลังเดินทางไป ไป ไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ กำลังเดินทางไปทำธุระที่ราชบุรี ตอนนี้ขับรถซอกแซกซอกแซก ทางลัด ทางลัดนะครับ ทางลัด แถวแถว บางใหญ่บางบัวทองอยู่นะครับ ทางลัดเพื่อจะไป ออก Motor Way Motor Way แปดหนึ่ง เอ่อ ผมไม่มั่นใจว่า กล้องระบบกล้องมันจะเสถียรหรือเปล่าน้องนะนะครับ กำลังอยู่ในเส้นทางลัดอ่ะ นะครับ จะไปขึ้น Motor Way M แปดหนึ่ง นะครับ ก็เลยว่าจะถือโอกาสรีวิว รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ผมเคยทำคลิปว่า Motor Way แปดหนึ่ง เนี่ย จำกัดความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เตือนเตือนน้องๆนั่นแหละว่า เฮ้ย ระมัดระวังหน่อยนะ อะไรเงี้ย จริงๆ หลาย หลายๆสื่อเขาก็พูดถึงข้อนี้นะ แล้วหลายๆคนก็คอมเมนต์ว่า ว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนความเร็วอะไรต่างๆ แต่ผมดูทรงแล้วไม่น่าจะเปลี่ยนนะ เพราะอะไร เพราะผมเห็นป้ายไง ป้ายความเร็ว ป้ายที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ป้ายที่เป็นอิเล็กทริก อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเปลี่ยนได้ แต่ป้ายที่ถาวรที่เป็นตัวหนังสือ วงกลมพื้นขาวตัวหนังสือสีแดงเนี่ย เขียนชัดเจนน้องครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็คือรถ สีม่วงนะ ผม ผมอย่างที่บอกว่าวิ่งอยู่ในเส้นทางลัด เอาเส้นทางลัดสี แถวแถวบางใหญ่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งลำได้แล้วเดี๋ยวเราผมจะคุย ทางการอะ ไม่รู้กลับกล้องหน้าหลังอะไรยังไง นะครับ มันกลับกล้องได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยไลฟ์สดแบบนี้ อ่ะ กลับได้ครับ ผมกลับได้นะครับ เอ่อ โอเค ผมอยู่เนี่ยกำลังจากเส้นทางลัดกำลังจะขึ้นวงแหวนทางหลวงหมายเลขเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ ตรงนี้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ม่วง ม่วงธรรมดาไม่ใช่ม่วงใต้นะ ม่วงใต้ก็คือไอ้ตัวที่ผ่านแถวๆสามทรงสามเสนแล้วที่มีปัญหากันนั่นแหละนะครับ อ่า ผมข้างหน้านี่นี่คือสถานีเขาเรียกอะไร จอดแล้วจร Park and Ride นะครับ ใหญ่นะ แต่รถจอดน้อยมาก พี่น้องครับผม อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงทางขึ้นนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ข้างหลังผมก็คือสุพรรณบุรี ข้างหน้าก็คือเวสเกตนะครับ สัก สามสี่ร้อย เมตรก็เซ็นทรัลเวสเกต แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นทางขึ้น เอ็ม แปดหนึ่ง นะ ผมจะขึ้น เอ็ม แปดหนึ่ง ผ่านเส้นทาง เส้นทางกาญจนาภิเษกนะครับ อ่า บางคนก็จะขึ้นผ่านเส้นทางรัตนาธิเบศร์ก็ได้นะ แต่ว่าผม ผมมาจากข้างหลัง มาจากเส้นสุพรรณบุรี แล้วก็เนี่ย Motor Way แปดหนึ่ง นะครับ วันนี้เนี่ยเปิดฟรี เปิดบริการฟรี เปิดเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่คิดเงิน ไม่คิดเงิน ถ้าคิดเงิน ถ้าคิดเงินนะครับ ถ้าคิดเงินก็เฉลี่ยกิโลละบาทห้าสิบ เอาเรื่องนะ กรุงเทพ จากเนี้ย จากบางใหญ่ตรงนี้น้องครับนะ ไปกาญจนบุรีก็ เก้าสิบหก กิโล ตีว่า หนึ่งร้อย กิโล หนึ่งร้อย กิโล กิโลละบาทห้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วมีธรรมเนียม ธรรมเนียมแรกเข้าอีก สิบ บาท มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวเลขยังไม่ชัวร์นะ แต่เห็นคร่าวๆว่าจะคิดค่าผ่านทางกิโลละบาทห้าสิบ ตลอดสาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คุ้มไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะคุ้มก็ได้ บางคนก็วิ่งทางราบดีกว่ามั้ง อะไรงี้นะครับ แต่ที่แน่ๆผมว่าถ้า ถ้า ถ้าใช้บริการ เอ็ม แปดหนึ่ง เนี่ย น่าจะประหยัดกว่าเวลากว่า แต่พอไปดู แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเขาตามนั้นจริง โอ้โห แล้วมันประหยัดเวลาตรงไหนวะ นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ต้อง ต้องให้พี่น้องคนไทยที่อยู่เมืองกาญเป็นคนตอบคำถามนะ ว่าคุ้ม คุ้มหรือไม่คุ้ม เดี๋ยวผมจะใช้ แปดหนึ่ง นี่แหละ แต่ผมจะไปลงที่นครปฐม แล้วก็ตีโค้งต่อไปที่ราชบุรีไปธุระปะปังนิดหน่อย บ่ายๆแก่ๆก็กลับ กลับมานะใกล้แล้วพี่น้องครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละนะครับรอแป๊บหนึ่งกำลังยุ่ง ติดอีรุงตุงนางแถวแถวเวสเกตนะครับศูนย์ฮอนด้าอยู่นี่ ศูนย์ฮอนด้า เลยไปนิดหนึ่งก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เลยนิดหนึ่งก็เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ วันนี้วันนี้ผมผมเป็นผู้นั่งไม่ได้ เจ็ดสิบ ปัจจุบันแคมรี่ปัจจุบันตัวโฉมปัจจุบันนี่แปดสิบนะครับถอยหลังลงไปปัจจุบันแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบไม่มีก็จะเป็นห้าสิบนะครับเออเมื่อวานมีน้องเอาห้าสิบไฮบริดมาผมคันหนึ่งนะ น้องเขาอยู่ไหนว่าอยู่ แถวแถวสายมงสายไหมจำไม่ได้ขอโทษน้องด้วยนะที่มากับแฟนของคนรถมีปัญหาไหมผมแก้ไขอะ ก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็ calibrate กล่อง ซี ยู ระบบไฮบริดไฮบริดแบตเตอรี่ไฮบริดต่างๆนะครับ แคมรี่ห้าสิบเมื่อวาน นี่เซ็นทรัลเวสเกตนะนี่ไงแคไลแคไล เอ็ม แปดสิบเอ็ด M ย่อมาจากมอเตอร์เวย์นั่นน้องครับพี่น้องครับนะเราจะใช้รูปแบบการออกแบบดีไซน์อะไรพวกนี้มาจากอเมริกายุโรปประมาณนั้นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ไป ศึกษาดูงานเรียนหนังสือต่อวิศวกรเราจะเรียนหนังสือต่อที่ส่วนใหญ่ก็ยุโรปอเมริกาแล้วเราก็ใช้มาตรฐานประมาณนั้น แต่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 เลนจราจรจะเล็กกว่าของอเมริกานิดหนึ่งนะเล็กกว่านิดหนึ่งครับอเมริกาความกว้างของถนนเป็นเป็นเป็นฟุต นะครับบ้านเราเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรนะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เกือบละ ติดนิดหนึ่งนะครับ ใครจะคอมเมนต์ถามอย่างไรได้นะได้นะแต่ว่าผมยังไม่เห็นเลยตอนนี้ ใช้มือถือไลฟ์สดแบบ on-site ระบบไม่รู้เสถียรหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ก็อยู่ในรถผมอยู่ในรถนะครับพี่น้องอยู่ในรถ ก็เป็นผู้โดยสารเป็นผู้นั่งก็สบายหน่อยนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอ็ม แปดสิบหนึ่ง แปด เอ็ม Motorway เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้เนี่ยรถมันติดยุ่งอีลุงตุงนางเพราะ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 อะไรรถมงรถเมล์รถโดยสารรถแท็กซี่นั่นแหละนะครับอ่าขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องข้างหลังก็ข้างหลังของกล้องก็คือสุพรรณบุรีนะนี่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  นี่นี่นี่รถรถตู้รถตู้นั่นแหละ นะครับ อืมนะครับน่ดูสิดูรถตู้ดูมันขับดูสิพี่น้องเห็นไหมครับ สังคมเรานะครับอืมนะครับนี่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด กำลังจะขึ้นแล้วนะครับซ้ายมือรัตนาธิเบศร นะครับพระนั่งเกล้านี่กำลังขึ้นแล้วนี่คือ เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะผมขึ้นบ่อยครับขึ้นบ่อยบ่อยมากๆอ่ะเกือบจะทุกอาทิตย์แหละมั้งนะครับ Motor Way เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะครับฟรีอยู่ นะครับข้างหน้าตรงนู้นก็จะเป็นตลิ่งชันพระรามสองเนี่ยเนี่ยผมกำลัง merge เข้าโค้ง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ละนะครับข้างก็ไปก็นครชัยศรี ไปนครชัยศรีนครปฐม เดี๋ยวถ้าวิ่งสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะ merge เอ็ม แปด เอ็ม แปด เฉยๆนะ เอ็ม แปด เฉยๆก็เป็น main main ของสายใต้อะ มันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไลฟ์สดไปเรื่อยๆแล้วผมจะเล่าให้ฟังก็ได้นะครับ master ปง master plan เห็นละ สภาพเป็นแบบนี้นะครับ รถทางขวาคันนั้นก็มาจากถนนรัตนาธิเบศร์มาจากพระนั่งเกล้านะครับ ยิงตรงมา ผมก็มาจากสุพรรณ มาจากสุพรรณมาจากตลิ่งชันก็จะใช้ตรงนี้เป็นทางร่วมตรงนี้นะ ใครที่เคยใช้บริการถนนเส้นนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะที่ที่อาจจะมาดูผมไลฟ์สดแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรใหม่เงี้ยนะฮะขอโทษด้วยนะครับด่านเก็บเงินค่าผ่านทางเพโทเฮดนะครับ ห้าร้อย เมตรนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์บริการของเขานะ ใหญ่โตโหฐานทีเดียวนะครับ มีรถตำรวจจอดอยู่ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านวิ่งความเร็วเกินกฎหมายกำหนดมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์แน่ๆ ตอนนี้เนี่ยความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ แคมรี่ขับ หนึ่งร้อย ก็ยังมีคนแซงลิ้ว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 นะครับ พี่น้องนะครับ นี่ไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยเนี่ยข้างหน้าแดงๆเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็คือป้ายไฟฟ้านะครับไอ้แบบเนี้ย แปดสิบ ป้ายแบบนี้มันเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่นี่แบบนี้นะ แปดสิบ นะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนกันได้ แต่ป้ายนี้เนี่ยป้ายอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกมที่สี่นะครับ เห็นไหมป้ายแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สตพว่าเฮ้ยกฎหมายมัน แปดสิบ แน่ๆเลยว่ะ เพราะมันมีป้ายถาวรไง ถ้าถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนป้าย น้องจอนอยู่เปล่าเห็นเมื่อเช้าไปคอมเมนต์พี่ทาง TikTok อ่ะ เพราะพี่ก็ทำนี่บอกจอนบอกว่าเขาอาจจะปรับแก้เพราะว่าพี่ว่าไม่น่าจะนะจอนเพราะเขาทำป้ายทำป้ายแบบนั้นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูนะครับฮาวาวเดี๋ยวรีวิวฮาวาวนี่นี่ไงโอ้ไม่ทันละนะครับนี่ไงป้ายแบบนี้ไงครับ ป้ายแบบนี้ไงที่มันป้ายถาวรไงนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนผมว่ามันมันกระไรอยู่นะ มันสูญเสียงบประมาณแผ่นดินโดยใช่เหตุ ตอนนี้วิ่งอยู่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตร ถ้ากฎหมายแปดสิบเนี่ยเห็นไหมไอ้เจ้านี่เนี่ย Xpander พันห้ายังแซงฉิวเลยนะแซงสักร้อยสิบได้มั้งเห็นไหมพี่น้องเนี่ยขนาดแคมรี่วิ่งร้อยอ่าวิ่งหนึ่งร้อยนะนะครับผมเลยบอกเฮ้ยมันความเร็วมันน้อยไปว่าแปดสิบ แปดสิบมันน้อยไปนะครับ ปลอดภัยไหมนี่ไงป้ายเห็นไหมครับ แปดสิบ นี่ไงป้ายแบบนี้แหละ ถ้า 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 ถ้าคุณคิดเปลี่ยนมันก็เสียงบประมาณโดยใช่เหตุอะ แต่ถ้าเป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ แบบแดงๆเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ ป้ายแบบนี้ยังเปลี่ยนได้ไม่ว่ากันนะครับ แก้ตัวเลขง่าย แต่ก็แก้ลำบากก็เพราะตัวเลขผมเห็นว่าสองหน่วย แปดสิบ กับอนาคตความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยเนี่ย แปดสิบ เป็นหนึ่งร้อย ตัวเลขมันจะเล็กไปหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ผมเห็นน้องๆคอมเมนต์ตรงไหนบ้างวะเนี่ย นี่คือ Motor Way M แปดสิบเอ็ด นะ น้องๆที่เคยขึ้นใช้บริการแล้วขอโทษด้วยนะครับ น้องๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ผมก็จะให้ดูนะครับ ต้องยกประโยชน์ให้กับกรมทางหลวงนะครับ เป็น เป็นแนวคิด เป็นนโยบายของกรมทางหลวง ผมว่าน่าจะเกิดจากกรณีสมัยก่อนมั้ง ทวงทวายอะไรเงี้ยนะครับ พม่าเงี้ย เพราะมันลิ่วไปเมืองกาญมันก็ง่ายต่อการเชื่อมต่อทางการค้าธุรกิจท่องเที่ยว ออกพม่าออกอะไรก็ว่าไปครับ จากบางใหญ่ถึง ถึงนครปฐมเนี่ย สามเลน สาม สามเลนนะ แต่เลยนครปฐมใกล้ๆเมืองกาญจะเป็นสองเลนนะครับ แต่การเวนคืนเนี่ยเราก็เวนคืนประมาณนี้แหละ แปดสิบ เก้าสิบ เมตร ร้อย เมตร ประมาณนี้ สามารถทำไปสามมาสามได้นะ ไปสามมาสามเลนได้ครับผม นี่ไหม แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าวิ่ง แปดสิบ ช้า ช้ามากนะครับ สวยนะ แถวนี้จะเป็นพื้นที่บางใหญ่นะครับ บางใหญ่แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้านครชัยศรีต้องยกประโยชน์ คุณงามความดีให้กับกรมทางหลวงนะครับ เป็น เป็นคนจัดสรรงบประมาณ การสร้างถนนแบบนี้เนี่ย มูลค่าการก่อสร้าง การก่อสร้างประมาณกิโลละ สี่ร้อย กว่าบาท สี่ร้อย กว่าล้านนะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อย กว่าบาท กิโลเมตรละประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านเท่านั้นแหละนะครับ แต่ยังไม่รวมค่าเวนคืนนะ ค่าเวนคืนนี้อาจจะแพงหน่อยหนึ่งนะครับ Civic เอฟ อี เอ้ย เอฟ ซี นะครับ น่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้มั้งนะ เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าวิ่ง แปดสิบ นี่ง่วงอ่ะนะครับ ง่วงแหละนะครับ นี่ไง ป้ายชั่วคราวหรือจริงก็ไม่รู้แต่มีป้ายไฟฟ้า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในทางปฏิบัติ ยาก กฎหมายอาจจะออกมาเมื่อ ห้าหกสิบ ปีก่อน สมัยก่อนรถยนต์ก็ไม่ได้สมรรถนะอะไรดีเฉกเช่นปัจจุบันไง ปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้แตะนิดเดียวมันก็ไปเป็นร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหม นี่นะ เห็นไหม อ่ะ ตอนนี้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี่นี่นี่เห็นไหม เอาติด เอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ เอทีฟ นะครับ เอทีฟ พันสอง ทะเบียนน้องมาจากสงขลาเนี่ยกลับบ้านนะครับ แซงไม่ได้เครื่องของแซง สองพัน ใช่ไหมละ คันซ้ายนี่ก็ Corolla Cross นะครับ ตัวนี้ไฮบริดนะ ไฮบริด ไฮบริด ถ้าวิ่งบนทางด่วนแบบนี้ ผมว่า ยี่สิบ กิโลลิตรแหละ พันแปด ไฮบริดนี่ ยี่สิบ กิโลลิตร สบายสบาย ข้างหน้า ข้างหน้า เอช อาร์ วี พันห้า ไฮบริด พันห้า ไฮบริด ถ้าวิ่งบนนี้สักร้อยบวกลบ ผมว่าน่าจะเกิน ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลลิตร ยี่สิบสอง กิโลลิตร กิโลหนึ่งบาทห้าสิบเองนะครับ กิโลบาทห้าสิบ บวกค่าประกันอีกสัก เจ็ดสิบห้า สตังค์ ก็เฉลี่ย สอง บาท นิดๆเองนะครับ เอาล่ะ เห็นไหม Fortuner ก็ไม่เสียนั่นหรอก ไม่เสียทรงของเขานะครับ Fortuner นะครับ สามเลนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ เนี่ย ผมวิ่งกันความเร็ว หนึ่งร้อย นะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เทสลาไปฉิวเลย เนี่ย ตอนนี้ความเร็วที่ผมใช้กัน หนึ่งร้อย นะ เนี่ย Motor Way M แปดหนึ่ง บางใหญ่ กาญจนบุรี ห้ามจอดรถบนไหลทางนะครับ ห้ามจอดรถบนไหลทาง หากไม่มีเหตุนะครับ หากไม่มีเหตุ เมื่อกี้น้องเขาจอดเพื่อมัด มัดของล่ะนะครับ ห้ามจอดรถบนไหลทาง ความเร็วตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะ แซว เอช อาร์ วี หน่อยไปฉิวแล้วนู่นน่ะ ไม่ต่ำกว่าร้อยห้า ร้อยยี่สิบไปแล้วมั้งไงไหม ผมถึงบอกว่า เฮ้ย ถนนดี แต่ถ้าบังคับใช้กฎหมาย แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่า อืม แล้วมันเกิดคุ้มหรือเปล่าวะเนี่ย นะครับ คุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าพี่น้องอยู่เมืองกาญเข้ากรุงเทพเนี่ยผมว่าคุ้มนะ เพราะไม่ต้องผ่านบ้านโป่ง ไม่ต้องผ่านนครปฐม นครชัยศรี สามพราน รถติดใช่ไหม แต่ถ้าขาออกไม่มั่นใจว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ หมายถึงจะไปเมืองกาญ ร้อยห้าสิบ สมมุติค่าธรรมเนียม ค่าผ่านทาง ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เนี่ย เกือบสาม ครับ กว่านี่เห็นไหม เห็นไหม นะไม่ต่ำกว่าร้อยสี่ร้อยสามร้อยสี่นั่นน่ะ ใช่ไหมครับพี่น้อง อ่า ถ้าอยู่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 แถวกรุงเทพปริมณฑลจะไปเมืองกาญ จ่ายค่าผ่านทางร้อยห้าสิบบาท ตีว่าสี่ลิตรกว่าๆกับเวลา ประหยัดเวลาขึ้นหน่อยหนึ่งมั้งนะครับถ้าถ้าถ้าทำความเร็วขนาดนี้นะ ก็ประหยัดเวลาขึ้นหน่อยหนึ่งแหละ กับเราวิ่งทางราบ วิ่งทางราบก็อาจจะเจอรถติดหน่อย แต่น้ำมันส่วนต่างต้องสี่ลิตรกว่าๆไม่รู้อันไหนคุ้มกว่ากันนะ อืม โอเคนะครับน้องๆก็ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหดูดิ แต่ละคันก็ร้อยกว่าๆทั้งนั้นแหละนะครับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้น่าจะเป็น Red Area นะ Red Area ก็คือจุดพักรถนะครับ ผมเห็นกรมทางหลวงใช้คำว่า Red Stop แต่ถ้าเป็นอเมริกาจะเป็น Red Area สักร้อยบาทเบิร์ต บอกร้อยบาทใช่พี่มองอย่างนั้นนะ แต่เห็นมีข่าวว่ากิโลละบาทห้าสิบครับเบิร์ต บาทห้าบาทห้าสิบ เส้นทางนี้เก้าสิบหกกิโล ต้นทางปลายทางเก้าสิบหกกิโลตีว่าร้อยกิโลร้อยกิโลก็ร้อยห้าสิบอะเบิร์ต มันมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าอีก สิบบาทมั้ง ค่าค่าตั๋วมันอะนะครับ ถ้าสักร้อยบาทพี่ว่ากำลังดีนะครับ กำลังดีต้องไปดูตอน contract สัญญา พี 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 อ่ะนะครับ ว่าว่ากำหนดเท่าไหร่ แล้วขึ้นทุกๆกี่ปีอะไรเงี้ยนะครับ นะ เนี่ย ถ้าร้อยบาทผมว่าคุ้มนะถ้าร้อยห้าสิบผมว่าไม่รู้พี่น้องก็ลองคิดคำนวณขาออก แต่ขาเข้าจากเมืองกาญมากรุงเทพน่าจะคุ้มถ้าใครจากเมืองกาญแล้วมาธุระปะปังแถวเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่ง เวสเกตนนทบุรีแถวนี้ตลิ่งชันน่าจะคุ้มอยู่นะครับ ขาเข้าอ่ะแต่ขาออกเนี่ยเส้นทางเดิม เส้นนี้เปิดใช้เมื่อไหร่ผมก็ว่าคนก็จะมาใช้ส่วนหนึ่งมาใช้มันก็ทำให้เส้นทางเดิมก็โล่งขึ้นแหละนะครับ เห็นไหม แจ๊ส จี เค ซัดแซงฉิวฉิวฉิวเลย ถ้าเปิดเมื่อไหร่ บังคับใช้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดนแน่ๆ ถ้าคุณล่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยโดนแน่ๆครับ โดนแน่ๆ นครชัยศรี นครชัยศรีอีก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ นครชัยศรี ศรีสะทอง อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย เห็นป้ายแล้ว นครชัยศรี สภาพทุ่งนาชนบท ทางแยกต่างระดับนครชัยศรี หนึ่ง กิโลนะครับ หนึ่ง กิโล ข้างหน้ามีงาน งานก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ พี่น้องครับ งานก่อสร้างยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จแล้วจะถอดป้าย แปดสิบ ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นน้องจอนบอกว่ากำลังก่อสร้างพี่แซม บังคับใช้ แปดสิบ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ผมเคยขึ้นจากบางใหญ่วิ่งไปลงที่เมืองกาญนะครับ ก็โอเคนะครับ โอเค แต่ก็วิ่งระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้า แปดสิบ ไม่น่าจะโอเค นครชัยศรีครับ ซ้ายมือนครชัยศรี เอ็ม แปดหนึ่ง นี่ชัดเจนนะครับ เอ็ม แปดหนึ่ง โอเค น้องครับ ขออนุญาตลงก่อน ถือว่าอย่าถือสานะครับ ขำๆ สวัสดีครับ